สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะบัวศรี is Happy ค่ะ ไม่พูดเยอะดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าแขกรับเชิญวันนี้ของเราจะเป็นใคร ฮัลโหล เฮ้ย สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยไปไม่ถูกเลยอะเราต้องทำกับข้าวให้มาร์ทกินเหรอ อย่ายากนะขอร้อง
ขอถามความมั่นใจก่อนเขารีวิวเราว่าไงบ้าง
<laughs> คือเอาเป็นว่าทำให้ด้วยใจแล้วกันนะ แต่แบบว่าอย่าคาดหวังความอร่อย
อ่าได้
วันนี้คุณอยากกินอะไร
อันนี้ก็เป็นเมนูแบบว่าในดวงใจเลยคือถ้าถ้าอร่อยนี่จะประทับใจมากเลยนะเพราะมันทำยากคือเราชอบกินก๋วยจั๊บหมูกรอบล้วน
อืม อืม ก๋วยจั๊บ
ใช่ น้ำใสที่มันมีความเข้มข้นของน้ำแบบ เขาเรียกอะไรรากผักชีแน่นๆพริกไทยดำเยอะๆอะไรเงี้ย
มาร์ช
คือคือหมูกรอบเขาจะแบบว่ามันจะแบบกรอบมากตรงหนังแต่ว่าตัวหมูกรอบจะไม่มันเส้นก็จะแบบเด้งๆหน่อยเหมือนแบบ al dente นิดนึง
โอ๊ย ทำกับข้าวไม่เป็นถามถามทุกอย่างคือ ขอไปซื้อของก่อน แล้วเดี๋ยวจะโทรหาอีกทีตอนเตรียมของเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำไปด้วยกัน อยู่เป็นเพื่อนกัน
ได้ ได้เลย
โอเค เดี๋ยวโทรหามาอีกหนึ่งรอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ซูเปอร์กันนะคะ เราก็ได้รับโจทย์จากคุณมาร์ชมานะคะ ว่าเราจะต้องทำก๋วยจั๊บน้ำใสหมูกรอบนับครั้งได้เลยอะกับการกินก๋วยจั๊บอะซึ่งไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง มีอะไรที่ต้องซื้อบ้างอะอย่างแรกเลยคือก๋วยจั๊บแต่รากผักชี พวกผักพริกไทย หมูกรอบเหรอ สั่งร้านอร่อยๆให้แล้วกันนะ <laughs> มุ่งหน้ามาเราก็เจอผักก่อน ต้อง แค่ซื้อผักก็ซื้อไม่เป็นแล้วว่า ต้นหอม อ่ะได้ ต้นหอมหนึ่งอัน ไม่เคยมาที่นี่ด้วยอ่ะ ปกติก็ไม่ค่อยเดินซูเปอร์อยู่แล้วอ่ะเว้ยแต่นี้มันคือผักชีญี่ปุ่นน่ะ อยากได้คืนช่ายมันเหมือนกันไหมคะ กับผักชีญี่ปุ่นอันเนี้ย
ก็
เออผักชีอยากได้ผักชีค่ะ
ผักชีผักชีบ้านเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ กระดูกหมู นี่ไง กระดูกซุป นี่ไงกระดูกซุป เอานี้แหละ หรือไงอ่ะ
กินได้
กินได้เหรอแท้เอาใช่ปะ
ถ้าเกิด ต้องเปื่อย
ต้มไม่เปื่อยอ่ะดีเราไม่มีเวลาสี่ชั่วโมงนะ ต่อไปพริกไทยก็พริกไทยมันแพงจ้าดูดิห่อนึงห้าสิบบาทหกสิบบาทเลยนะแค่เนี้ย ถ้าที่นี่ไม่มีเส้นก๋วยจั๊บนี่ทำไงอ่ะ อันนี้ เส้นก๋วยจั๊บได้แล้ว ซุปก้อนรสหมู ถุง เยอะมากเลยอ่ะ หนังยางที่ห้องก็น่าจะมีปะ ต้องซื้อหรอที่บ้านมีเป็นถุงเลยอ่ะ ถุงอย่างนี้เลยอ่ะ ซื้อของเสร็จแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดมือด้วยนะคะ แซนดี้ค่ะ ขายของ <laughs> ไปค่ะ ไปได้ อ่าไม่รับแล้วอะ
อ่ะรับแล้ว
เย้
น่ะยังไงอะครับ
พร้อมแล้ว เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยค่ะ เริ่มแล้วนะ
ขออภัยนะครับ
รากผักชี ทำเป็นปะเนี่ย
อืมเอาลงหม้อสิหั่นหั่นรากหั่นตูดป่ะหั่นตูด
หั่นตูดนะ ได้ได้ อ่ะ รากผักชีมีให้สามรากนะ ไม่รู้ว่าแน่นไปเปล่า
น้อยไปหรือเปล่า
จริงเหรอ ซื้อมาแค่นี้อ่ะ เฮ้ย เราลืมทุบป่ะ มันควรต้องทุบปะ
เออต้องบี้บี้หน่อยมั้ย
หรอ อ่ะ ฉันต้องเอามันขึ้นมาก่อนนะ เอาใหม่ เออ มันต้องทุบให้มันมีกลิ่นเนาะ อุ๊ย
อืมใช้อะไรถูแบบมือเหรอ
มีดอันนี้
โอ้พี่
เราต้องทำไงอะสับ อะ คิดเอาเองว่าได้
เฮ้ยทุบจริงๆอืม
กลิ่นดีอยู่ ตากล้องบอกว่ากลิ่นดีอยู่
โอเค
ปกติทำกับข้าวกินเองปะ
หม่าม้าจะเป็นคนทำแต่ว่าแบบหลังๆก็ต้องทำกันเองอะไรเงี้ยแล้วแต่มือแต่ก็มีช่วงขี้เกียจนะแบบสั่งกินดีกว่า
อ่ะฮะ ปกติก็คือทำทำกับข้าวเองด้วยใช่ปะ
บ้างบ้างเออแต่แต่แบบก๋วยจั๊บไม่เคย
บ้าง โห แล้วสั่งเมนูซะยากเลย กลิ่นมันก็โอเคอยู่นะ
อ่าอะไรพริกไทยดำเหรอ
ซื้อพริกไทยขาวมาเป็นเม็ดๆอ่ะ
เออเออเออ
แล้วมันต้องโรยโรยพริกไทยดำที่เป็นป่นๆด้วยใช่ปะ
ก็ได้ ก็ได้จริงๆพริกไทยขาวก็ได้นะ
ชอบเยอะ
เยอะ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 ต้องต้องเยอะเยอะ
ๆ เยอะคือแค่ไหนอ่ะ
เหมือนอาหารปลาเลยอาเทไป
อ่ะฉันคิดเอาเองนะ ว่า
ตามเซนส์ตามเซนส์
เฮ้ย เฮ้ยกลิ่นมันดีกลิ่นมันดี แต่ว่าไม่รู้ ใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะ กินปะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
หรือมันจะเค็มไป
กิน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 ได้หมด
อ่ะ ต่อไปใส่ซุปกระดูก แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปลวกเส้นแล้ว จริงๆมันก็ดูไม่ยากนะ แต่ว่าจริงๆที่มันนานมันคงเป็นพวกแบบต้องรอเคี่ยวแบบหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยปะ
ใช้เวลาเคี่ยวใช่
เออ อุ้ยทำไมหม้อนี้น้ำไม่เดือดเลยอ่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ ปกติเขาต้องหั่นยังไงวะ
เฮ้ยแต่เราว่าแบบคนดูจะเป็นกำลังใจให้เราเชื่อไหม
<laughs>
เขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แบบเทปแรกจนถึงแบบสักเทปที่ร้อยอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
เทปที่ร้อยเลยเหรอ คือทำทำอร่อยตอนเทปที่ร้อยอย่างงี้ป่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเทปที่ร้อยขอวนมากินใหม่
นี่
เฮ้ยแววมาแววมา
เออ
ลองชิมดิลองชิมดิ
เดี๋ยวลองชิม เดี๋ยวลองชิม
จืดจืดใช่ไหม อะไรยังไง
มันเค็มอ่อนๆนะ มันยังไม่มีเครื่องที่รู้สึกว่ามันเข้าไปในแบบ
มันยังไม่คลั่กมันยังไม่คลั่กใช้เวลาเคี่ยว
เออเออ อะไรอย่างนั้นน่ะ
รอไปก่อนต้องรอไปก่อน
หรอ
อ่ะอ่ะแล้วหมูกรอบอะครับกรอบอยู่ไหนอะ
หมูกรอบ
หัวใจอีกอันหนึ่ง
หมูกรอบก็สั่งมาไงสั่งมา
อ่ะ ไม่ อ๋อก็คือก็คือไม่โชว์ไปเลย
ไม่โชว์ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาหมูกรอบอันนั้นไปให้เลย แล้วก็ไปกินกับก๋วยจั๊บเราเอง อาจจะได้แบบว่า
อ๋อโอเคโอเค
เออความความอร่อยของหมูกรอบอาจจะทำให้ก๋วยจั๊บอร่อยขึ้น แต่สีมันเข้มแล้วนะ แต่คือแค่มันยังไม่แบบ ไม่คลากอ่ะ
อ๋อเอ๊ะเขาบอกว่าต้องทุบพริกไทยดำให้แตกนะ
ทุบพริกไทยดำให้แตกด้วยเหรอ
อ่ะคือเมื่อกี้ใส่ไปเป็นเม็ดเลยใช่ป่ะ
ใช่ <laughs>
เยี่ยมกี่โลเนี่ย
อะไรนะ
กระดูกเป็นโลอ่ะ
กระดูกหมูใช้เป็นโล แต่นี่ใส่ไปแค่สามอัน <laughs> งั้นเราใส่พริกไทยดำป่นเข้าไปนะ ได้ปะ
เออก็ได้เอาพริกไทยดำสามช้อนโต๊ะเลย
ฮะสามช้อนโต๊ะสีน้ำมันดูโอเคมากแล้วนะ
มันต้องหรี่ไฟอ่อนๆหน่อยแล้วก็ต้มอีกครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ฮะ ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ลวกเส้นเลยละกัน แล้วปกติคือเส้นเขาต้องลวกแบบว่าใส่เข้าไปทีเดียวหรือค่อยๆใส่ไม่รู้
ทีเดียวแป๊บเดียวเลยอ่ะคือมือมันจะเป็นแผ่นๆใช่ป่ะเหมือนแบบ
เออ
ไม่นานอ่ะให้มันม้วนนิดนึงแล้วก็ ห้ามเละเกิน
อ่ะฮะ
เราคงเลือกอาหารยากไปจริงๆแหละ
เพิ่งรู้เหรอ
ขอโทษ
เส้นเส้นมันแบบว่า คือพอเราใส่ลงไปรวมกันหลายอันใช่ปะแล้วมันก็เลยแบบ อยู่ในอันเดียวกันแล้วมันก็ม้วนอ่ะ มันก็เลยเป็นหนาๆเว้ย จะได้กินไหมเนี่ยมาร์ท
อ่ะ เท่าที่ได้ก็ได้
มาร์ทเราไม่คาดหวังแล้ว ขอ ขอเอาเส้นมาลองสักหนึ่งอัน เหนียวมาก <laughs> ยังไม่ถูกเลย มาร์ท ยากอ่ะ ก็ได้เท่านี้แก้ไม่ถูกแล้วอ่ะ เราขอโทษนะ คนอื่นเขาคิดว่าทำรายการอาหารก็ต้องทำกับข้าวเป็นสีใช่ปะ นั่นแหละจ้ะ หม้อน้ำนี่ก็ไม่เดือดสักที เมื่อกี้เรา ได้ประสบการณ์แล้วว่าการเทพรวดลงไปทีเดียวเส้นมันเลยไม่สุก เราก็เลยต้องใส่ทีละอัน ให้เส้นมันไม่ฉีกกัน ไม่รู้ทำถูกเปล่าอ่ะ คิดเอาเอง เฮ้ย อันนี้ อันนี้ดูโอเค มี มีน้องอันหนึ่งที่งอแล้วด้วย เฮ้ย อันเนี้ย คือ คือม้วนแล้วเลย
Al dente ไง
อะไรอ่ะ ทำไมมันยากอ่ะ โอ้ยเส้นมัน
เกาเหลาก๋วยจั๊บไหม
เส้นมันไม่อร่อยอ่ะ ช่วยด้วย เอเดนเต้ไงกรุบกรุบ จะร้องไห้แล้วนะ เฮ้ยเส้นมันได้แล้ว
เหมือนก๋วยจั๊บไหม
เฮ้ยอร่อยนะคิดเอาเอง เส้นมันก็โอเคนะหนุบๆอ่ะ อ้าวแล้วอันไหนคืออันที่ใส่ไปทีหลังวะ แย่แล้ว ได้แค่นี้นะแต่ว่าเอาแค่ไปชิมละกัน
เฮ้ยนี่กระป๋อเปี๊ยะเลย
เออเส้นมันทำไมมันเส้นเป็นแบบนี้ไม่รู้อ่ะ
เออได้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 มาเลยมาเลยแล้วน้ำซุปโอเคอะครับ
เออ น้ำซุปก็โอเคอยู่นะก็ก็
อืม
เอาไปลองแล้วกัน
ไปเลยลองกินแล้วเนี่ย
<laughs> กินกินไม่ไม่เอาอิ่มคือเอาแค่รสชาติแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าเป็นยังไง เอาแบบไม่อวยนะเอาแบบว่าคอมเมนต์ตรงๆ
ใช่
<laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ส่งไปให้เลย เป็นไงบ้าง
เออเราเส้นมันไม่สุกแหละตัวเราว่า
<laughs> เราพยายามแล้วเออมันไม่มันไม่สุกสักทีมาร์ทบอกอยากได้เหนียวเหนียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่สุก
<laughs>
เฮ้ยหมูกรอบอร่อย
เพราะว่าไม่ได้ทำ
ตอนแรกลังเลว่าเป็นน้ำข้นหรือน้ำใส
<laughs> โอเคมาก
น้ำอ่ะเอ่อมาถูกทางแต่ว่า เค็มไปนิดเดียว
<laughs> ไม่นิดอ่ะเราว่าเยอะเลยอ่ะ
เออเออเยอะแหละ <laughs> ให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบครับ
เฮ้ยเวอร์มากเวอร์มาก เก้าจุดห้า เต็มสิบอ่ะเส้นก็ไม่
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือให้ด้วยมาตรฐานทำครั้งแรกนะ
สุก โอ้
เป็นกำลังใจต่อไปยังไงก็อยากให้ทำรายการต่อไปนะครับใครเป็นเหยื่อคนต่อไป
อุ้ย ใช่ต้องต้องเรียกว่าเป็นเหยื่อไม่ใช่แขกรับเชิญไม่ใช่ผู้โชคดีนะแต่เป็นเหยื่อ
ให้คะแนนแพ็กเกจมาด้วยแพ็กเกจแบบทำมาดีมากแบบกล่องดูพรีเมียม
นี่
ดูสะอาดสะอาด
ตั้งใจทำ
อืม
ได้
อย่างที่ใช้เงินซื้ออะ
สู้ๆต่อไปเดี๋ยวเราจะมารอชิมตอนเทปร้อย
ต่อไปจะรู้สึกว่าโอ้ยอยากมารายการเราเพราะว่าหลังจากนี้เราจะทำอร่อยมาก
ใช่เดี๋ยวจะ
โคตรเวอร์
การเปลี่ยนแปลง
เออคนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อยากเห็นหน้าคนคนกินในทุกๆเทป ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ทำ อาหารมาให้
ได้ขอบคุณมากๆเช่นกันที่มาเป็น ผู้โชคดี <laughs> ไม่เป็นเหยื่อในรายการของบัวศรีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ
รายการ ผีเหรอ
ใช่ในรายการชื่อบัวศรี is Happy
บัวสีบัวสีเซฟปี้หอ
ใช่ ขอบคุณมากนะ
ได้ ครับ
ค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะ แขกรับเชิญเราให้ เก้าจุดห้า เลยอะ คือเราแอบชิมเองเรายังรู้สึกว่า โอ้โห เค็ม <laughs> แต่ก็ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาเป็นเหยื่อในรายการบัวศรี is Happy นะ ก็ต้องขอบคุณมาร์ชมาก ๆ ยังไงฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าชอบกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรืออยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบัวจะเข้าไปอ่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ที่ hubsub Official ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการบัวศรี is Happy ในทุกๆ อี พี เลยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย